สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ ครั้งนี้นะครับผมก็อยู่กับ press trip ของ ISUZU นะครับ โดยจะเป็นเส้นทางที่เขามาที่ประเทศจีนและเวียดนามนะ แต่ในการทดลองขับเนี่ยก็จะขับจากประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีความยุ่งยากที่เราจะขับรถในประเทศจีนอยู่ ส่วนละเอียดของทริปนี้นะครับ รถที่ใช้ก็จะมีทั้ง MU-X แล้วก็ D-Max นะครับ โดยเน้นที่เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเป็นหลัก เดี๋ยวลองดูครับว่าการขับในทริปนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็รายละเอียดทริปนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยดีกว่านะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ในส่วนของ Isuzu Press Trip Caravan นะครับ เราใช้รถยนต์ Isuzu 2.2 Ddi MAXFORCE ครับ เรามีทั้ง Isuzu MU-X ใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ 2002 แล้วก็ Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander ทั้งหมดคือเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ และทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่านี่คือการขับรถที่แบบมีความท้าทาย พร้อมๆ กับเป็นการศึกษาวัฒนธรรม ความสวยงามของเส้นทาง พร้อมๆ กับพาท่านผู้แทนสื่อมวลชนนั้น เที่ยวชมสถานที่ต่างๆ มากมาย เริ่มต้นตั้งแต่การที่จะบินจากที่ประเทศไทยมาสู่ที่หนานหนิงประเทศจีน หลังจากนั้นครับก็พาทุกท่านเข้าเที่ยวชมในสถานที่ต่างๆ และก็นอนที่คราวพลาซ่าซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบหรูเลยนะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านนั้นเดินทางต่อมาที่ในส่วนของน้ำตกเต๋อเทียน เป็นน้ำตกที่ได้กล่าวขานเอาไว้ว่านี่คือไนแองการาฟอลที่เป็นในส่วนของที่แถบเอเชีย พร้อมๆ กับพาทุกท่านเข้าพักในสถานที่ที่เรียกว่าหรูหราสุดของทริปนี้แล้วก็เป็นสถานที่ธรรมชาติ โดยที่เรานั้นเข้ามาที่โรงแรมเดอะลักซ์นะครับ ในส่วนของมณฑลที่เราเข้ามาทั้งหมดนั้นก็คืออยู่ในตอนล่างของจีนติดกับที่เวียดนาม โรงแรมเดอะลักซ์นะครับก็เป็นโรงแรมที่เรียกว่า 6 ดาว พร้อมๆ กับการที่เรานั้นจะเห็นว่าโรงแรมที่ผ่านในส่วนของพื้นที่เส้นทางธรรมชาติ พร้อมๆ กับการที่เรามองเห็นหลายๆอย่างว่า วันนี้ประเทศจีนนั้นมีการอนุรักษ์ในส่วนของการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้อง เราจะเห็นว่ามีการใช้น้ำอย่างถูกต้องมีการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างมากมาย ครั้งนี้นั้นก็อยากจะเรียนว่านี่ก็คือรถยนต์ ISUZU 2.2 Ddi MAXFORCE ที่เรียกว่าไอเสียต่ำที่สุดในวงการ นั่นก็คือ 165 กรัมต่อระยะทาง 1 กิโลเมตร เครื่องยนต์ 2002 ที่ให้แรงม้าสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่เรียกว่าพอขับรถผ่านในส่วนของเกียร์ 8 สปีด นี่คือการขับที่เรียกว่าอัตราเร่งตั้งแต่ออกตัวต่อเนื่องให้อัตราเร่งที่เร็วแรง ในขณะเดียวกันครับ ขับรถความเร็วทางไกลนั้น ที่ความเร็วที่กฎหมายกำหนดใช้รอบเครื่องยนต์คือต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีด แต่สิ่งที่ต้องเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะให้การขับนั้นได้ feeling เท่ากันก็คือเรื่องของ feeling การขับ พวงมาลัยมีการปรับในส่วนของการขับใหม่ ถ้าเป็น ISUZU MU-X นั้นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีในส่วนของ ADAS ที่เรียกว่าจัดเต็ม 20 กว่ารายการที่เรียกว่ามาครบหมด มีทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังที่แบบเป็นตัวช่วยเตือนนะครับ เป็นตัวช่วยเตือน และถ้าเรายังไม่ปฏิบัติตามเบรกให้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด แล้วในขณะเดียวกันครับ การขับรถนั้นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เรานั้นข้ามชายแดนจีนมาที่เวียดนาม ทุกท่านก็จะรับรถตามที่เห็นนี่เลยครับ ทั้งหมด 9 คัน เราจะเริ่มต้นการขับที่ลางซันครับ ก็คือเป็นเมืองชายแดนของที่เวียดนามติดกับประเทศจีน แล้วเราก็จะขับรถลงจากที่ภาคเหนือลงสู่ภาคเหนือตอนล่าง จะไปพักผ่อนกันที่อ่าวฮาลอง ทีนี้ถ้าขอใช้ภาษาอังกฤษได้ก็คือฮาลองเบย์ฮาลองเบย์ก็คือเป็นความสวยงามทางธรรมชาติที่เรียกว่าจะพาทุกท่านไปสัมผัสเช่นกัน และสิ่งสำคัญครับก็คือทุกการทดสอบนั้นจะต้องเน้นโรงแรมที่เป็นไฮไลท์ จุดท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์พร้อม ๆ กับการที่จะต้องไปทานอาหาร ไปสัมผัสรถยนต์ พร้อม ๆ กับการที่เรียกว่ามาเต็มแบบรอบด้าน ต่อจากเมื่อครู่นี้ครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็จะออกจากที่สถานที่ก็คือฮาลองเบย์นะครับ และเราพักที่โรงแรมชื่อ The Yacht นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ โรงแรมที่พักมาคืนแรก The Crown นะครับ คืนต่อมา The Lux และคืนสุดท้ายครับก็คือ The Yacht นี่คือโรงแรมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ประจำจุดต่างๆ ของเมืองที่จีน เวียดนามทั้งสองแห่ง และเราก็จะใช้เส้นทางที่เรียกว่าเป็น Expressway ทางด่วนพิเศษที่เวียดนามสร้างไว้ ความเร็วสูงสุดในการเดินทางนั้นสำคัญครับ ถ้าเราใช้บน Expressway เนี่ยเขาบังคับให้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามฝ่าฝืนนะครับ ถ้าเราฝ่าฝืนลงจากทางด่วนไปตำรวจรอจับทันที เพราะฉะนั้นทุกคันขับมาด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด ถ้าขับที่ 120 ครับ หน้าปัดรถยนต์ชี้ 120 เกียร์ออโต้8สปีดทำงานครบหมด วัดรอบชี้ประมาณ 1,700 รอบต่อนาที นี่คือการขับที่เรียกว่าขับทางไกลได้ feeling การขับครบพร้อม ๆ กับ ทัศนวิสัยในการขี่ที่แบบตอบโจทย์ครบหมด ADAS มาครบหมดทั้ง ISUZU MU-X ใหม่ แล้วก็ Isuzu D-Max Highlander ใหม่ นั่นคือการที่อยากจะตอบว่าถ้าเราขับรถเดินทางไกลประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเราสามารถขับเข้ามาเที่ยวได้ นี่คือโอกาสที่ดีของการที่จะได้ขับรถทดสอบพร้อม ๆ กับการที่ให้ทางท่านผู้แทนสื่อมวลชนนั้นได้ลองรถแบบครบทุกมิติ เพราะว่าออกจากที่เมืองชายแดน วิ่งถนนเลนสวน ถนนซ่อมสร้าง พร้อม ๆ กับไปวิ่งบนทางหลวงที่ใช้ความเร็ว แต่ขับตามกฎหมายกำหนดครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทริปนี้ไว้ครับว่าในการขับรถในส่วนของ ISUZU 2.2 Ddi MAXFORCE Press Trip เป็นการขับรถที่เรียกว่ามีองศาของการขับรถที่เรียกว่าครบองค์ประกอบทั้งหมด แล้วก็ฝากติดตามชมต่อนะครับในช่วงต่อๆไปที่ท่านผู้แทนสื่อมวลชนนั้น มีการรายงานเป็นจุดๆไปครับ
สำหรับในการทดลองขับครั้งนี้นะครับ ก็ มีการขับนะครับในประเทศเวียดนามนะ ก็เริ่มต้นจากชายแดนนะครับ ประเทศเวียดนามที่ติดกับประเทศจีนนะครับ ก็ขับมาสู่ ที่เมืองฮานอยนะ ก็ใช้ระยะเวลา 2 วันนะครับ ระยะทางรวมเกือบ 400 กิโลเมตร โดยมีผู้ร่วมเดินทางในรถนะครับ ทั้งหมด 3 คนนะครับ และรถคันที่เราได้ก็เป็น MU-X รุ่น Ultimate นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นั่นเองก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เกียร์ตัวใหม่นะ โดยผมรับหน้าที่ขับเป็นไม้แรกนะครับ ก็จาก ชายแดนนะครับ จุดผ่านแดนมาสู่ที่ ฮาลองเบย์นะ ก็ระยะทางที่ผมขับก็อยู่ประมาณสัก 200 กิโลเมตรนะครับ เอาในเรื่องของความประหยัดเลย ความประหยัดเนี่ยระยะทางที่ขับ 200 กิโลเมตรเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สภาพเส้นทางที่เราขับนะครับ มันก็จะเป็นสภาพเส้นทางของเวียดนาม ซึ่งจะมีทั้งนอกเมืองในเมืองแล้วก็บนทางด่วนนะ ก็สภาพเส้นทางในเมืองเนี่ยเขาจะจำกัดความเร็วไว้ที่ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนนอกเมืองเนี่ยเขาให้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนบนทางด่วนเนี่ยให้ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็คันที่เราขับเนี่ยเป็นคันท้ายขบวนนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการขับขี่เนี่ยมันก็จะมีการที่ต้องใช้ความเร็วและอัตราเร่งมากกว่าคันอื่น เนื่องจากต้องชูตามขบวนไปนะ โดยการขับเนี่ย การขับคันสุดท้ายครับ คันนำเนี่ยเขาอาจจะขับเฉลี่ยอยู่ประมาณ 50 60 หรือช่วงนอกเมืองขับ 80 เนี่ย แต่ว่า เราอาจจะติดรถที่มันขวางอยู่รถช้าหรือติดไฟแดงเนี่ยจังหวะที่เราต้องชูตาม มันก็ต้องใช้ความเร็วเกินนั้นในบางช่วงนะครับ ในช่วงจังหวะเร่งแซง ซึ่ง แน่นอนว่าการเร่งแซงเนี่ยเต็มคันเร่งใช้คันเร่งหนัก เพราะฉะนั้นอัตราความสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็จะมากกว่าคันอื่นในสภาวะการขับขี่ในขบวน ซึ่งตัวเลขเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 15.8 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่าพอใจนะครับ เนื่องจาก ตัวรถเนี่ยมีผู้โดยสาร 3 ท่านรวมสัมภาระ แล้วก็ไม่ใช่แค่สัมภาระส่วนตัวของผู้ร่วมเดินทางนะ ยังมีสัมภาระของคนอื่นมีฝากไว้ในรถด้วยก็ทำให้รถมีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนในการขับขี่ช่วงบนทางด่วนเนี่ยประมาณสัก 60 กว่ากิโลเมตร ผมได้มีลองจับอัตราความสิ้นเปลืองใหม่ เพื่อ อยากรู้ว่าถ้าเราขับแบบนิ่งๆ ไม่ได้ใช้อัตราเร่งคันเร่งเปลืองๆเนี่ยอัตราความสิ้นเปลืองมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวเลขที่ออกมาก็อยู่ประมาณที่ 7.5 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับสำหรับในการใช้งานกับภาวะประมาณนี้นะ ส่วนความสบายในการขับขี่ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเขาให้ความนุ่มนวลนะครับ ให้ความเกาะถนนพวงมาลัยมีความคมในการใช้งาน แล้วก็ทำให้เรา ขับสบายอ่ะมันเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว ใช้สบายๆ ส่วนถ้าใครแบบ ชอบอัตราเร่งดุๆก็ควรจะมาที่ 3,000 นะ อันนี้เขาจะให้ความดุเดือดมากกว่า แต่แน่นอนว่าในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองเขาก็จะต้องสิ้นเปลืองมากกว่าอ๋อ แอบบอกตัวเลขอีกนิดนึง อัตราความสิ้นเปลืองของเครื่อง 3,000 เนี่ยมันมีรถนำขบวนคันหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้เครื่องเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีเนี่ย อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยของเขาในระยะทาง 200 กิโลเมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ห่างจาก คันผมที่เป็น 2.2 เครื่อง 2.2 เนี่ยอยู่ประมาณ 1 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่ารับได้นะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ตอบแทนมามันก็ในเรื่องของพละกำลังที่มันสะใจกว่าอันนี้ถ้าใครชอบ อะไรแบบสะใจชอบพลังเยอะๆ 3.0 ก็น่าเล่น แต่ว่าจุดต่าง มันนอกจากเรื่องราคาค่าตัวนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องอัตราสิ้นเปลืองใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเรื่องอัตราการต่อภาษีอีกค่าภาษีรายปี เนื่องจากเป็นรถ PPV แบบนี้ค่าต่อภาษีประจำปีครับ ตัวเครื่อง 3,000 มันก็จะโดดสูงขึ้นไปอีกก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายเป็นประจำทุกปีนะที่มันจะต้องสูงกว่า แต่ว่าในเรื่องของช่วงล่างและการบังคับควบคุมครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้มีความต่างกันนะครับเป็นรถที่ขับสบายนะครับ ขับสนุก แต่จุดเด่นที่ผมชอบในเรื่องของเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ย ถ้าเราไปเทียบกับเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ย การตอบสนองการใช้งานเราจะขับสบายกว่าค่อนข้างเยอะครับ เนื่องจากแรงบิด มีมาให้ดี ตอบสนองค่อนข้างดีนะ ถ้าขับ 1.9 เนี่ย เราอาจจะต้องเล่นรอบเรียกรอบมันมาให้ใช้งาน เยอะกว่า ถ้าให้เทียบกับตัว 1.9 นะ ผมว่าเครื่อง 2.2 เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่เป็นเครื่องที่เราขับแล้วใช้งานได้สบายกว่า อัตราเร่งมีมาให้เหมาะสมในการใช้งานมากกว่า เพราะว่า 1.9 บางครั้งเราอาจจะต้อง เรียกรอบในการใช้งานบ่อยๆนะครับ เนื่องจากเครื่องมันเล็ก ถ้าเราต้องการอัตราเร่งที่ดีแน่นอนเราก็ต้องใช้คันเร่งหนัก แล้วก็การเลี้ยงรอบไม่ให้รอบมันตกนะ อันนี้ก็ต้องใช้ทักษะการขับขี่ที่มากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยมันก็จะมีแรงบิดที่ตอบสนองการใช้งานที่ดีกว่า ในเรื่องของ การใช้งานโดยรวมผมว่าถ้าใครกำลังมองหานะ ผมว่าตัว 2.2 เนี่ยมีความเด่นกว่า 1.9 เยอะพอประมาณนะ ไม่ว่าจะเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์หรือว่า ระบบส่งกำลังที่เป็นเกียร์แบบ 8 สปีดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ดีเลยทีเดียว ส่วนถ้าใคร เน้นการใช้งานแบบสะใจชอบใช้กำลังเยอะๆ อัตราเร่งจัดจ้านข้ามไป 3.0 อันนี้น่าสนใจมากกว่านะ อันนี้ก็เป็นจุดต่างระหว่าง MU-X ทั้ง 3 เครื่องนะครับ เท่าที่ผมได้เคยลองสัมผัสมานะ แต่ว่าโดยรวมผมว่า MU-X เนี่ยมันเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยผม ครั้งนี้มีโอกาสได้มานั่งเบาะแถว 2 ซึ่งแบบเป็นเบาะที่นั่งสบายมากๆนะครับ พื้นที่แถว 2 มีความกว้างขวางนะ นั่งแล้วก็ มีเนื้อที่ยืดขาวางขาได้เป็นอย่างดี ระบบปรับอากาศเนี่ยมีช่องแอร์ส่วนตัวเย็นฉ่ำนะ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนจากช่วงล่างที่ขึ้นมาถึงเบาะนั่งแถว 2เนี่ยถือว่า ให้ความสบายอ่ะมันนิ่มนะครับเนี่ยคนขับเจอพื้นถนนที่ไม่เรียบขรุขระเงี้ยครับ การกระเด้งกระดอน การสั่นสะเทือนขึ้นมา กับตำแหน่งที่นั่งแถว2เนี่ยถือว่าในตำแหน่งที่นั่งสบายเลยทีเดียว ก็เรียกว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็คนนั่งก็นั่งสบาย ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ตัวรถ ก็มีความอเนกประสงค์ทุกของได้ทุกคนได้นะครับ ลุยได้แบบเบาๆ แต่ว่าตัว Ultimate เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อ ถ้าใครอยากจะไปลุยหนักๆ ก็ต้องไปตัว RS นะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกประมาณสัก 200,000 บาทนะครับ ก็ทุกอย่าง กำหนดได้ด้วย budget ของคุณเอง ก็ลองเลือกดูนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นทริปที่มีการขับแบบ สนุกสนุกสบายๆนะ แล้วก็ได้ประจนภัยกับสภาพถนนของประเทศเวียดนาม ซึ่งการจราจรนี่สุดยอดใช้ได้ แล้วก็ ต้องปรับ ทัศนคติในการขับขี่ รวมถึงการใช้แตรด้วยนะครับ การใช้แตรในประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะ เพราะว่าถ้าเราขับแล้วเราไม่ใช้แตรเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเพื่อนร่วมทางเนี่ยเขาก็จะไม่ระวังเรานะครับ เขาก็จะใช้เสียงแตรเนี่ยเป็นการเตือนว่าแบบมีรถอยู่ข้างหลังเขาหรือข้างๆเขา เพราะฉะนั้น อยู่ในเวียดนามกระหน่ำแตรได้ครับ ก็ลองดูนะ แต่ถ้า กลับไทยแล้วอย่าใช้นะ ยังไงก็ฝากไว้สำหรับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ แต่จะเป็นทริปอะไรนั้นก็ติดตามดูกันต่อไปครับ